มีตาเพชรก็อยากได้ตาโบ มีตาโบก็อยากได้ตาเพชร เราก็เลยเอาความเห็นต่างมารวมกัน กลายเป็นความสวยงามได้ สวัสดีครับ ผมโอ๊คเรไรเดอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการหล่อลุยคุยตามทาง วันนี้เราจะ มาทำศัลยกรรมครับ มาหาหมอ หมอผ่าตัด จะผ่าตัดลดลงนะครับ ให้หน้า ให้หน้าแก่กว่านี้หน่อย ครับ โดย เราจะผ่าคันนี้ นะครับ ไปติดรถลุง อุ้ย ถอดหมดแล้วด้วย อ่า พอดีพี่เล็กเขาได้รถคันนี้เข้ามานะครับ แล้วเขาต้องการเปลี่ยนหน้า เป็นตาเพชรนะครับ ซึ่งรถลุงเนี่ยเป็นรถตาเพชร ส่วนคันนี้เขาเรียกว่าตาโบ นะครับ เราก็จะทำการสลับ หน้ากัน เพื่อที่จะให้ลุงเนี่ยดู ดูมีอายุมากขึ้น จะพาเข้าไปดู สถาบันเสริมความงาม โอ้โห เยอะมาก นะครับ ชิ้นส่วนที่ ถูกผ่าตัด เปลี่ยนแปลงหน้าตา เยอะแยะเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การ ผ่าตัดแปลงหน้าลุงกันดีกว่า นะครับ นี่ คือหน้าลุงเนี่ย เขาบอกว่าหน้าติ๋มไป นะครับ คนก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็ มีตาเต็มนะครับ มีตาเพชรก็อยากได้ตาโบ มีตาโบก็อยากได้ตาเพชร เราก็เลยเอาความเห็นต่างมารวมกัน กลายเป็นความสวยงามได้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันวิธีการแปลงหน้า เสร็จแล้วเย้นะครับตอนนี้นะครับ รถลุงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยพี่เล็กของเรา
ไปช่างเล็กของ
ช่างเล็กช่างเล็กคลองเก้านะครับเออเป็นเป็นแหล่งรถตู้หัวจรวดเลยราคาถูกด้วยนะครับโอเคขายรถไม่ค่อยได้กำไร ขายรถได้มิตรภาพ <laughs> ขายรถได้พี่ตัวนี้มันเป็นกระจังของปีอะไรครับพี่พี่เล็ก
อันนี้นะครับมันเป็นปีเริ่มต้นตั้งแต่ปีเก้าเจ็ด
ปีเก้าเจ็ด
ครับผม
เขาเรียกว่าตาโบ
ตาโบบางคนเรียกว่าตาลึก
นะ เรียกว่าตาลึกแต่ตอนที่ผมใส่มามันเป็นตาตาเพชร
ใช่ ตาเพชรครับ
ตาเพชรแล้วผมก็มาแปลงมาเป็นตาโบ
ใช่
ตาเพชรนี่คือตัวตัวท็อป
ตาเพชรก็คือเป็นรถรุ่นพวก จี แอล
เป็นรถ จี แอล
ถ้าเป็นตาโบก็คือเป็นรถรุ่นประหยัดแต่ไม่มีพวงมาลัย
นั่นไป
power ไม่มีวัดรอบ ไม่มี central lock
อืม นะครับ
เฮ้ยลองมาเล็งดูดิมันสูงไอ้ รูมันสูงว่ามันต่ำเนี่ย เอาสองตาเล็งดีกว่าไอ้นายให้เล็งเลย แต่คือรูรูไม่มีอ่ะ มันหันไปแล้วไม่เข้า
ไม่มีรู
เห็นไหม
มันสูงต่ำ
ใช่ไอ้ตัวในมันสูงมันต่ำวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตัวนี้
เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ทำมือก่อน
ไปเอาสว่างเลย เจาะใหม่อะไม่แทงเข้าไปเลยเนี่ยพลาสติกมันใส่แล้วอยู่แล้ว ไม่มาใส่มา
อ่ามันก็จะเข้ากับ ซุ้มล้อแล้วก็ยาง รอเลยรอเลยทีนี้ ใช่เลยนะครับ มันก็จะดูเป็น คลาสสิกขึ้นมาหน่อยนะครับไม่ใช่แบบโฉมใหม่มาก ดูเป็นคลาสสิก หน้าไม่แหลมเกินไป ตามันจะลึกๆ คลาสสิกเลย ลุงหล่อแล้วลุงหล่อแล้วเย่ ต้องขอบคุณ พี่เล็กนะครับแล้วก็ พี่โออ่อนนุชพี่โออ่อนนุชมาด้วยนะครับโชคดีวันนี้เจอพี่โออ่อนนุชด้วย นะครับ